ขอเจริญธรรมพวกเราทุกคน <laughs> ก็อาตมา พระสมโพธิ ก็ การสุขภาพก็พอเป็นพอไปอะเนาะแต่ก็ ดูแล้ว ดูแล้วก็เป็นที่ <laughs> เป็นที่ยังไงแล้วเป็นที่ ขัดหูขัดตาเหมือนกันเหมือนกันนะเนาะทำวัดอาตมาก็มานั่ง <laughs> นั่งไอนั่งจามระเบิดระเบ้อหมดเป็นภูมิแพ้เนาะ โดนพัดลมไม่ได้แต่ก็ไปหาหมอนะไปหาหมอ ได้ไปเจาะหลังอะไรต่ออะไร ก็ แต่ก็ดูดูสภาพของตัวเองแล้วอะไปหาหมอหมอเขาก็ ตรวจตรวจแล้วก็บอกตรวจแล้วมันไม่เจอ <laughs> มันไม่เจอโรคอะไรเลยก็ให้พอไม่ไม่ไม่ต้องบอกไม่ต้องมานะไม่ต้องมาหาหมอแล้วก็ ถ้ามันไอนะมันจะไออยู่เรื่อย ไอไม่หยุดเขาถามว่าไอมากี่ปีแล้ว บอกมันไอมา <laughs> รวมสามปีสี่ปีนะไอยาวเหยียดเลยเนาะจากชุมแพก็ตรวจมาแล้ว ก็ไม่ก็บอกว่าไม่ไม่มันไม่รู้จะไปรักษาตรงไหน เขาก็ให้ยามากินนะแล้ว ตอนนี้ก็ ก็ก็ก็ดูเหตุการณ์ไปแต่อาตมาก็ดูตัวเองอะนะคือจากชีวิตจริงได้ไปเจอเจอคนเขาเป็นมะเร็ง อาตมาก็ดูอาการว่าเอ๊ะเรามันก็ ดูลักษณะน่าจะเป็นมะเร็งเหมือนเขานะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรอย่างนั้นนะพอดูลักษณะอาการแต่หมอเขาก็ตรวจเขาบอกไม่มีอะไรเนาะอาตมาก็ถือว่าอ่ะไม่มีก็ไม่มีก็ถือว่า อยู่กันไปอ่ะฝากกันไว้แค่นี้โมทนาสาธุ
ธรรมญาติโยมทุกท่านทุกคน อ่า อาตมาหลวงตาธรรมดา ที่จริง เมื่อกี้เนี่ยมาจอดรถ ตรง อาคารอโลคยาพอดี พอขึ้นมาศาลาเอ้า ว่าว่ามันมีองค์เดียวก็เริ่มป่วยเริ่มไข้เริ่มมีอาการบ่ดี ใจมันก็เลยแบบเอาอโลคยามันคือสิหมานแต่หันนี่ว่าสนอง หลวงตา เป็นผ้าเดินทางมาแต่เช้ารอหมุนตั้งแต่ตีสี่ โชเฟอร์เพิ่นก็ว่าเอาทางคือโล่งดีแต่มันเอาโล่งเท่าได้ไปเช่งเหยียบเร่ง หลวงตาก็ใจวีใจว่อนอยู่ไอ้สิไปรวมแล้วลึกถึงผู้วายชนนี่มันสิฮอดบ่น้อ มันคือยังเหยียบคัก พอขึ้นมาถึงศาลาแล้วแต่ก่อนเคยเห็น ผ้าผ้าพื้นหนึ่งผ้าอยู่เนี่ยทั้งถังน้ำเนี่ยนะมีตัวหนังสือเก่าๆผ้ากับสีเก่าๆดูท่าสิมีข้อความอยู่สั้นๆว่า ดินแดนที่ ทุรกันดารทรหดอดทนนี่แหละคือแดนสร้างคนตอนนี้คือยังบ่เห็นเพิ่นที่เก็บไปไว้แต่ก่อนเห็นติดอยู่มุมนี่แหละ ไอ้ขึ้นมาศาลาก็พ่อได้ เงยหน้าเบิ่งเดียวเบิ่งเป็นข้อคิดเตือนใจ สำหรับหลวงตาธรรมดาเองก็คงสิบ่ได้มีอันใดอิหยังหลายดอกอันเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆจดไว้ สองสามข้อก็ได้นำมาฝากเพราะว่าถ้าเฮาอยู่บ่นี่ก็อยู่กับครูบาอาจารย์อยู่กับนักปราชญ์นักเทศน์เพิ่นก็ คงสิอิ่มหนำสำราญคงสิบ่หอดหิวอีหยังดอก ด้านธรรมะธัมโมเนาะก็เลยสิขอว่าหน่อยๆเป็นแง่คิดว่า เออคงสิบ่หอดหิวอีหยังดอก เออ เอาเนื้อเนื้อแคนแคน อ่าก่อนสิว่าตัวนี้วางมือสองมือนี่แหละแต่ยินว่าทกรรม เนี่ยจากบุญนิยมนี่เราดู ถ้าฟังบ่ผิดดูเหมือนสิแม่นท่านจันทร์นี่ยังไง คนเรานี่ถ้าไม่ยินดีในคำสั่งคำสอน เดี๋ยวจะได้ไปฟังคำสั่งศาลนะ โอ้โห ตาฟังเนาะ ประทับใจ ถ้าบ่ยินดีในการสดับฟังคำเทศน์คำสอนการประพฤติปฏิบัติมันก็สินอกลู่นอกทางไปเนาะนี่ขยายไปนิดนึง สุดท้ายก็สิได้ไปฟังคำสั่งศาลว่าซั่นถ้าเฮาคงสิบ่อยากเอาของซั่นดอกเนาะ แล้วก็ สิ่งที่เงินซื้อไม่ได้อันนี้เป็นแง่คิดสั้นๆก็คงบ่อธิบายขยายความอหย่างว่า ความรัก เวลา ชีวิต และมิตรแท้ อันนี้เพิ่นว่าเงินซื้อบ่ได้จักสิแม่นบ่แม่นก็ฝากเป็นแง่คิดเนาะ อีกอีกรอบหนึ่งสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ ความรัก เวลา ชีวิต และมิตรแท้ อันนี้คงสิเป็น ข้อคิด ทั้งด้านธรรมะคำนี้แนวไหนแต่แง่คิด ทั้งด้าน อยู่ทั้งบ้านทั้งเมือง เป็น เป็นวลีอีกอันหนึ่งเพื่อสิตึงคนคือกัน ของ เนี่ยพอก้าวไก่เพิ่นอ้าวไปพุ่นละหลวงตาก็ได้ ตอนนี้ไม่เหลืออะไรอีกแล้วว่างั้น หมดองค์กรนั่นนี่ที่ที่มีความหวังต่อ แนวนโยบายของรัฐทุกสิ่งทุกอย่าง เหลืออยู่สิ่งเดียวคือภาคประชาชน เอออันนี้ก็นำมาฝากเนาะเห็นว่าบ่กี่มือข้างหน้าเพิ่นที่รับสมาชิกตลอดชีพอยู่ซั่นผู้ใดสนใจก็จังค่อยท่า <laughs> อ่ะสุดท้าย กลับมานี่ว่า นี่คือความจริงของชีวิต มันคงที่สอดคล้องกับเกี่ยวระลึกนึกถึงผู้ตายและผู้ที่ยังบ่ทันตาย ก็เลยสินำมาฝากบ่หลายดอกสั้นๆสิบข้อ นี่คือความจริงของชีวิตหลังความตาย หนึ่ง ลูกเมียเขาจะร้องไห้ กับคุณไม่เกินหนึ่งชั่วโมง จากนั้นเขาก็จะร่วมกันวางแผนเผาเรา ตามคติความเชื่อ สอง อีก หนึ่งชั่วโมงต่อมา เขาจะคุยถึงเรื่องของคุณ แล้วเริ่มมีเหล้ามีอาหารเข้ามาผสมประสาน ในวงสนทนา สาม ญาติและเพื่อนของคุณ ก็จะโทรมาแสดงความเสียใจ บางคนก็บอกว่า ไม่ว่างไม่สามารถที่จะมาร่วมงานศพได้ สี่ บางคนก็โทร โทรมาหาคุณ จากคนที่ไม่รู้ว่าคุณได้ตายไปแล้ว ห้า หลังจากการเผาศพคุณแล้ว ทุกคนต่างแยกย้ายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หก หลังจากการเผาศพแล้ว ลูกๆที่ว่าห่วงหา กันนักหนา ต่างก็จะแยกย้ายกันไปทำมาหากินต่อ เพื่อดำรงชีวิตให้อยู่รอด และเจ็ด ที่ทำงานของคุณก็ รับคนใหม่เข้ามาทำงานแทนคุณ ไม่มีคุณเขาก็อยู่ได้ แปด รถบนถนนร้านค้าก็ยังเปิดทำการได้เป็นปกติ แม้ไม่มีเราเป็นลูกค้า แม้ไม่มีคุณเป็นลูกค้า เก้า ไม่เกินหกเดือน คู่รักคู่ชีวิต ก็ยิ้มหัวเราะกับโลกโซเชียล ได้เป็นปกติ และสิบ ครบร้อยวันหรือหนึ่งขวบปี อาจจะมีญาติร่วมกันทำบุญระลึกถึงคุณบ้าง แล้วจากนั้นคุณก็จะค่อยๆจางหายไปจากความทรงจำของญาติมิตร ของทุกคน นี่แหละบริบทหนึ่งของชีวิต ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้